ปืนแตกครับปืนแตก Vios Gen 2ปืนแตก คอเสีย คอเสียนะครับคอเสียคอเสียด้วยปืนแตกด้วย Vios Gen 2คอม Vios นะครับถอดคอมมาแล้ว ลูกปืนแตกนะครับลูกปืนแตกคอคอมก็เสียด้วย นะครับเดี๋ยวเราความเหล็กก็ไหม้หมดนะครับ ตอนนี้ คอคอมมันเสียพอเสียมันก็เสียดสีเสียดสีแล้วพวกมันก็ไหม้ พอมันเสียดสีก็ไหม้หมด รอยเสียดสีทำรอยเสียดสีพอเสียดสีเกิดความร้อนก็เกิดความ ร้อนมามันก็ไหม้ นี่นะครับคอไหม้หมดแล้วคอ มันไหม้หมดแล้ว ร้อน ไหม้หมดคอไหม้หมด คอเสียนะครับคอเสียนี่คอเสีย ครับ Toyota Vios Gen 2 10S 11C นะครับนี่ 10S 11C 10S 11C นี่ถอดแผงออกมาล้างนะครับนี่ประกอบกลับไปแล้ว ถอดแผงออกมาล้างเปลี่ยนไดเออร์แล้วครับจะเป็นคอมใหม่ เรารอคอมอยู่ครับตอนนี้รอคอมอยู่ นี่รอคอมอยู่รอคอมเพรสเซอร์อยู่นะครับ Vios Gen 2โอเค ใส่คอมใหม่เข้าไปแล้วนะครับใส่คอมใหม่เข้าไปแล้ว ใส่คอมใหม่เข้าไปแล้วครับ เปลี่ยนคอมใหม่นะครับคอมใหม่ โอเคนะครับก็ใส่เรียบร้อยแล้วส่งสายฟังสายพาน สายพานเสร็จเรียบร้อย สายพานเบอร์ 1220 ครับเบอร์ 1220 เบอร์ 1200 ก็ได้ 1220 ก็ได้นะครับ ใส่ไปเรียบร้อย โอเค แล้วก็ เดี๋ยวรักอยู่นะครับรักอยู่ แล้ว ฟิวอยู่ข้างในนี่นะครับฟิวแอร์ ตัวที่3นี่ตัว40ใกล้ๆ20แอมป์ นะครับใช้ 7.5 ตัวนี้ใช้10แอมป์เข้าไป1 2 3ตัวนี้นะครับ ตัวนี้ ตัวที่3แถวแรก ตั้งแต่ตรงนู้นมา ตัวที่3แถวแรก 7.5 แอมป์ตัวนี้ใส่10แอมป์ไป Vios Gen 2 ฟิวอยู่นี่นะครับ โอเค ฟิวคอมเพรสเซอร์แอร์กล่องฟิวอยู่นี่ ปิดฝาไปแล้วนะปิดฝาไปแล้ว ให้ดูนานหน่อย เทออกแล้วออก เลย 7.0นะ6ลงไหลลงไหล 7 65 64ตัด 5.7 นี่ตัดที่ 5.7 องศานะครับ เมื่อกี้ตัดยัง ถ่ายไม่ทัน ยาเติมเรียบร้อย เอาแล้วนะประกอบไปแล้วนะครับ ก่อกันชนกันที่กระทางแล้ว วีออสวีออสวีออส แล้วคันนี้เขาไปชนมาด้วยนะรู้สึกว่าจะชนมา นั่นแหละก็ถอดน็อตพวกนี้ออกกันน็อต ออกหมดไปนั่นเลย โอเคแล้ว Vios Gen 2ลูกปืนแตกคอคอมเสียนะคอคอมเสีย คอคอมเสียเปลี่ยนคอมใหม่ ล้างแผงเป็น เปลี่ยนคอมใหม่